Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท DC Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วพบกันเป็นประจำทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้นะครับคุณผู้ฟังดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วหรือยังครับจะได้เอาไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรับชมรายการทั้งทีวีและวิทยุของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ง่ายมากๆเลยถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาเป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากนั้นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ยังเป็นขั้นตอนสำคัญเอาไว้ร่วมกิจกรรมลุ้นรางวัลกับรายการของเราได้ด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้ครับช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมให้คุณผู้ฟังลุ้นกันทั้งสิ้น8รางวัลดังต่อไปนี้ครับ รางวัลที่6รางวัลที่7รางวัลที่8เป็นหนังสือจากบลจ.กสิกรไทยหรือ K-Asset เรื่องเปิดประตูสู่การลงทุนในหุ้น AEC เล่มนี้ผมให้5ดาวเลยนะครับนี่เป็นรางวัลที่6 7 8จากทางบลจ.กสิกรไทยรางวัลที่5เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนเรื่องเที่ยวลาววังเวียนเวียงจันทร์หลวงพระบางนะครับจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนเอาใจคนอยากเที่ยวลาวครับรางวัลที่4ครับยังคงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนเรื่องหุ้นปันผลลงทุนสบายใจได้เงินทุกปีจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนนะครับรางวัลที่3ครับเป็นปากกา Limited Edition จากทาง Benz Star Fac สวยหรูอีก1รางวัลส่วนรางวัลที่2ครับเป็น Gift Voucher ร้านอาหาร Sizzler Steak สนับสนุนโดย Minor International จำกัดมหาชนมูลค่า500 บาท1รางวัล รางวัลที่1ครับรางวัลที่1เป็น gift voucher ที่พักบ้านโดมณเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่พักบ้านโดมณเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท2วัน1คืนพร้อมอาหารเช้าสำหรับ2ท่านนะครับ1รางวัลมูลค่า 4,000 บาทนะครับทั้งหมดนี้นี่คือ8รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้นะครับคำถามถามว่าอะไรให้ไปดูในแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus คลิกเข้าไปทางด้านล่างทางซ้ายจะมีสัญลักษณ์ดาวแดงเขียนว่าคำถามจะมีสัญลักษณ์ดาวแดงเขียนว่าคำถามให้ไปคลิกตรงนั้นนะครับก็จะปรากฏคำถามในวันนี้จะมี choice ให้เลือกว่าเป็นข้อ1หรือข้อ2ข้อ1คืออะไรข้อ2คืออะไรแล้วตอบคำถามผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับตามด้วยชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านด้วยลุ้น8รางวัลประจำวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคำถามให้ไปดูผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ส่วนคำตอบมีอยู่ในเนื้อหาที่ผมกำลังจะคุยต่อจากนี้ไปแหละครับฟังดีๆมีรางวัลนะครับและอย่าลืมตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อ1คืออะไรหรือตอบข้อ2คืออะไรตามด้วยชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับลุ้น8รางวัลประจำวันนี้ช่วงแรกของทางรายการครับไปติดตามดูครับว่าประเด็นหนี้เสียของจีนจะเป็นประทุของวิกฤตการเงินโลกรอบใหม่หรือไม่และเพื่อรับมือกับสถานการณ์ความผันผวนที่เกิดขึ้นควรจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดนะครับผมเรียนเชิญกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุนหรือบลน.อินฟินิติคุณเจษฎาสุขทิศหรือคุณเจษให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณเจษฎาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
นะดูเหมือนว่านะครับความหวั่นไหวความผันผวนนะที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นตลาดเงินทั่วโลกเนี่ยมีมาเป็นระลอกระลอกยังไม่ยอมหยุดเลยนะครับคุณเจษฎาครับ
ใช่ครับ ปีนี้ก็เรียกได้ว่าเปิดปีมาก็มีความผันผวนค่อนข้างสูงทีเดียว แล้วก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจที่เริ่มหลังจากปีก่อนหน้าจะเป็นเรื่องเฟดกับเรื่องจีนซะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็คนก็เริ่มชิฟจากประเด็นเรื่องเฟดไปหาเรื่องจีนเรื่องน้ำมันมากขึ้น
ครับ เจษเองกำลังจะบอกว่าถ้าให้เรียงน้ำหนักช่วงนี้หลายๆเรื่องที่มีผลแล้วก็สร้างความผันผวนต่อตลาดหุ้นตลาดเงินทั่วโลกเนี่ยยังเรียงและให้น้ำหนักไปที่จีนมากที่สุดหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมให้จีนเป็นอันดับหนึ่งนะครับ รองลงมาเป็นเรื่องน้ำมัน และสุดท้ายคือเรื่องเฟดครับ
ทำไมถึงให้น้ำหนักจีนมากขนาดนี้ครับเจษ
ครับ ล่าสุดเนี่ยผมก็ไปศึกษาในเชิงลึกนะครับ แล้วก็ไปเจอ บทความของ Hedge Fund Manager ในเมืองนอกที่ชื่อ Hayman Capital นะครับ คนเขียนชื่อ Mr. Bass เนี่ยนะครับ
อืม
ที่น่าสนใจคือนายแบสคนนี้นะครับ ตอนปี 2008 เนี่ยเขาตั้ง Hedge Fund ขึ้นมา แล้วทำประโยชน์จากวิกฤตซับไพรม์ในช่วงนั้นนะครับ
อ๋อนายคนนี้นี่เองเหรอ
ครับ
<laughs> อาๆๆ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับว่าเขาสามารถ short ตลาด subprime แล้วกำไรจาก subprime ได้ และเขากำลังมาบอกมาว่าภาคธนาคารของจีนภาค banking sector เนี่ยกำลังจะมีปัญหาหนัก และกำลังจะก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
อันนี้คือมุมมองของคุณแบสนะครับ
ประกาศโครมออกมาเลยว่าภาคธนาคารของจีนกำลังจะมีปัญหาหนักและอาจจะก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจและตลาดทุนโลกด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมเขามีทำออกมาเป็น
โอ้โฮ
thesis 12 หน้าเลยนะครับ แล้วก็เรียบเรียงมาทั้งหมดว่าวิธีคิดเขาคืออะไร ซึ่งผมก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังสั้นๆนะครับ แล้วก็แชร์มุมมองด้วยว่าผมคิดยังไงนะครับ
จะเรียกได้ว่าในแบสคนนี้เนี่ยกำลังโยนระเบิดลูกใหญ่ออกมาเลยหรือเปล่าครับเจษครับ
ก็นิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเขียนออกมาแล้วก็เป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะผมเข้าไปลงดูในตัว thesis 12 หน้าของเขาแล้วเนี่ย
อืม
ลงไปลึกมากทีเดียวนะครับ แนะนำให้อ่านนะครับ จริงๆผมมีแปะลิงก์เอาไว้ ถ้าเกิดไปดูใน FINNOMENA ในบทความนี้ก็จะเจอด้วยเหมือนกันนะครับ
ผมชอบโปรยของเจษใน FINNOMENA มากนะครับเจษโปรยได้โดนมากว่าหรือปัญหาหนี้เสียในจีน
ครับผม ครับ
จะเป็นตัวจุดระเบิดมหาวิกฤตตลาดทุนโลกนะครับ
ครับผม
เห็นใส่เครื่องหมาย question mark ไว้นะครับว่าจะนำไปซึ่งมหาวิกฤตตลาดทุนโลกหรือไม่นะครับเอาละย้อนกลับไปดูในแบสเนี่ยเขาไล่เรียงเรื่องนี้เอาไว้เป็นขั้นเป็นตอนไว้ยังไงบ้างครับเจษครับ
ใช่ครับ ครับ หลักๆนะครับก็คือเขาไปค้นให้ดูว่าตัวเลข NPL เนี่ยที่เราบอกว่าปัจจุบันของจีนเนี่ยมันขึ้นมาจาก 1.25 เป็น 1.67% ของสินเชื่อ ฟังดูมันไม่ได้เยอะแต่พอเขาลงไปใน
ฟังดูมันเพิ่มก็ไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ 2% กว่าๆก็ยังดูน้อยกว่า
อืม ครับ
แต่จริงๆเนี่ยถ้าดูลงไปในรายละเอียดเนี่ยเราจะพบว่าจำนวน NPL ถ้าเป็น amount เนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ขึ้นมาถึง 1.27 ล้านล้านหยวนไปแล้ว
อือหือ
แล้วก็เพิ่มขึ้นมา 51% จากปีที่แล้วคือปี
ครับ
2014
ถ้าดูอย่างนี้ชักเริ่มน่ากลัวแล้วล่ะ
ชักเริ่มน่ากลัว แล้วถ้าเกิดไปรวมหนี้ที่ส่งกลิ่นมีปัญหาด้วยเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้นมาเป็น 4.2 ล้านล้านหยวน
อือหื
ไปแล้วนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมันอยู่ประมาณ
อ
10 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ไอ้หนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ประมาณถ้าเกิดคิดเป็นเหรียญสหรัฐนี่อยู่ประมาณ 6.4 แสนล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมันอยู่ตกประมาณ 6% ของ GDP ไปแล้ว ซึ่งถือว่าไม่น้อยทีเดียว
อืม
นะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือผมก็ไปหาต่อนะครับว่า
อา
เคยได้ยินทางจีนเขาจะพูดว่ามันมีประเด็นเรื่อง shadow banking ด้วยว่าหนี้บางส่วนเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ในรูปของ trust หรือกองทุนที่ไปผ่องหนี้ฟังดูเรื่องนี้เหมือนคล้ายๆกับวิกฤต 2008 นิดๆที่มีการเอาหนี้ไปแปลงสภาพนะครับ
ครับ
CLSA เขามีการทำ research ออกมาเขาบอกว่าตัวเลขที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่รายงานอยู่ 1.5 ถ้ารวม shadow banking ด้วย NPL คือ 8% ไปแล้ว
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดของปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใหญ่มากนะครับใช่
คือตัวเลขหนี้เสียที่โชว์จริงกับตัวเลขจริงๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังห่างกันอยู่ถ้ารวมแล้วเนี่ยเขาคาดว่ามันจะเป็นก้อนมหึมาเลยใช่ไหมครับเจษครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งใหญ่เป็นขนาดประมาณ4เท่าตัวของปัญหาขาดทุนที่เกิดขึ้นในช่วงซับไพรม์ของอเมริกา
โอ้โหตรงนี้เริ่มต้องขีดเส้นใต้แล้วแหละ
ครับ
ที่บทวิเคราะห์ของในแบสเนี่ย thesis ของในแบสเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้ที่จีนก็คือ
ครับ ครับ
ภาคการธนาคารจีนกำลังจะมีปัญหา NPL ที่เพิ่มสูงขึ้นและอาจจะนำมาซึ่งผลขาดทุนขนาดใหญ่เป็น4เท่าของปัญหาซับไพรม์ในปี 2008 เลยเหรอครับเจษ
ครับผมอันนี้เป็นจากการศึกษาของนายแบสแล้วเขาก็บอกว่าต้นตอของปัญหาคืออะไรมันก็เกิดจากช่วงทศวรรษที่ผ่านมาหลังจากจีนเปิดเสรีทางด้านของการค้าการลงทุนนะครับ
อืม ครับ
ทางจีนก็ได้มีการขยายการลงทุนจำนวนมากซึ่งผลก็คือบางครั้งในการขยายเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนทำให้มันมีภาพของ Ghost City เนี่ยจะเห็นว่ามีการก่อสร้างเมืองจำนวนมากตึกอพาร์ตเมนต์จำนวนมากแต่ไม่มีคนเข้าไปอยู่ซึ่งมีจำนวนว่างเนี่ยมากเป็นหลักเป็นล้านยูนิตนะครับในประเทศจีนตอนนี้
อา อืม ครับ อืม
แล้วนายแบสก็บอกว่าจริงๆไม่ได้ต่างกับซับไพรม์เลยนะครับก็คือลงทุนอสังหามากเกินไปลงทุนในภาคก่อสร้างมากเกินไปแล้วปรากฏว่ามันอาจจะกลายเป็นหนี้เสียซึ่งยังไม่ใช่ว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นแต่เป็นสิ่งที่ต้องติดตามว่าถ้า
อืม อืม
NPL ยังเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆเนี่ยดูง่ายๆคือสุดท้ายมันจะไปออกที่ค่าเงินหยวนนะครับ
อืม อืม
ถ้าค่าเงินหยวนยังอ่อนค่าอย่างเร็วและแรงต่อเนื่องนะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นเซนติเมนต์เชิงลบเพราะว่าถ้าจีนเขาอ่อนค่าเงินหยวนแปลว่าเขาต้องการที่จะรักษาเศรษฐกิจของเขา
อืม ครับ
แต่ต้นทุนของการรักษานั้นก็คือการได้ดุลการค้าจากเศรษฐกิจอื่นๆทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าจีนยิ่งอ่อนค่าเงินหยวนเท่าไหร่ก็กระทบเศรษฐกิจอื่นๆในโลกเท่านั้นเช่นกัน
ครับเพราะว่าเขาก็ต้องการอยากจะให้เงินเขาอ่อนๆใช่ไหมจะได้เป็นผลดีต่อการส่งออกซึ่งถ้าจีนทำอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นผลดีต่อประเทศคู่ค้าและประเทศอื่นๆนะครับก็อาจจะได้รับผลข้างเคียงด้วยนะครับซึ่งเจษมาวิเคราะห์ต่อเนี่ยก็ยังไม่ได้สรุปว่าปัญหาหนี้เสียในจีนเนี่ยจะกลายเป็นตัวจุดระเบิดมหาวิกฤตตลาดทุนโลกหรือไม่เพราะใส่เครื่องหมายคำถาม
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
question mark ไว้นะครับซึ่งต้องตามดูต่อว่า NPL ของจีนจะบานไหมค่าเงินหยวนจะอ่อนลงไปหรือไม่นะครับแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ของจีนจะเกิดฟองสบู่แตกหรือเปล่านะครับอันนี้เป็น3 ตัวแปรสำคัญนะครับแต่ว่าในการจะดูว่าจะเกิดวิกฤตตลาดทุนหรือไม่เนี่ยเรื่องจีนเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งไม่ชวนเจ็ดคุยวันนี้ก็ไม่ได้นะเรื่องน้ำมันน่ะ
ครับผม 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ตกลงถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็เรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับล่าสุดก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังนะครับอาจจะไปลองดูการ์ตูนเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันที่ทางคุณแบงค์ชยานนท์นะครับก็
อ๋อ
เขียนคู่กับทางการ์ตูนแมงเม่านะครับเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับก็หาดูได้ในพันทิปก็ได้หรือในฟินโนมีนาก็ได้นะครับ
ครับ อืม
คือ ปัญหาของน้ำมันเนี่ยโดยรวมเนี่ยมันคือเรื่องของต้นทุนการผลิต shale oil ที่มันมีปริมาณเพิ่มขึ้นในโลกที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แต่พอมาปีนี้เนี่ยมันเริ่มจะมีประเด็นเรื่องของตะวันออกกลางเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมอืม
ก็คือล่าสุดเนี่ยอิหร่านเนี่ยก็เริ่มที่จะผลิตปริมาณน้ำมันป้อนเข้าตลาด 1.5 ล้านบาร์เรลนะครับหลังจากที่อั้นมานานนะครับ
ครับตอนแรกเนี่ยเราก็มองว่าที่จะจับมือกันคุยเรื่องของการคงกำลังการผลิตหรือลดกำลังการผลิตน่าจะเกิดขึ้นและน่าจะได้ข้อสรุปนะไปในทางที่หลายฝ่ายอยากเห็นแต่ปรากฏว่าซาอุออกมาบอกเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ทำขนาดนั้นซะหน่อยนะการจะคงการผลิตการจะเพิ่มหรือจะลดเนี่ยให้เป็นไปตามกลไกตลาดเป็นหลักโอ้โหวงแตกเลยนะ
อย่าง ครับ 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 ครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าตอนช่วงปลายปีต้นปีกับพี่ยุทธนะครับว่าปีนี้ผมแนะนำว่าหุ้น3กลุ่มใหญ่ที่มันลงเยอะๆปีที่แล้วพลังงานธนาคารสื่อสารเนี่ย
ครับ ครับ
น่าที่จะมองนิดนึงเพราะว่า valuation หรือมูลค่าพื้นฐานเนี่ยมันถูกลงมาค่อนข้างมากก็ฟื้นขึ้นมาเยอะนะครับนับตั้งแต่ต้นปี3
อืม
sector ใหญ่สาเหตุหลักๆก็คือราคาปีที่แล้วเนี่ยมันถูก discount หรือลดลงมามากจนเกินไปนะครับ
คือเจษมองว่าถึงแม้ราคาน้ำมันมันยังผันผวนเนี่ยแต่หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยมันลงมาเยอะแล้วโอกาสจะเด้งกลับก็มีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
กลุ่มหลักๆอย่างเช่นธนาคารและสื่อสารก็มีโอกาสจะเด้งกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จากประเด็นน้ำมันขยับไปดูเรื่องที่อาจจะดูเหมือนน้ำหนักจะน้อยลงไปหรือเปล่าเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งตลาดมีความเชื่อมากขึ้นว่าถ้าจะขึ้นนู่นเนี่ยอาจจะไปขึ้นปลายปีเลยล่าสุดเจษมองประเด็นเกี่ยวกับเฟดยังไงบ้างครับ
ครับ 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 ใช่ครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราดูในมุมมองของคณะกรรมการนโยบายการเงินเองเนี่ยจะบอกว่าเฟดเนี่ยคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ 1% ในปีนี้ไปที่ประมาณ 1.3%
ครับ
แต่ตลาดตอนนี้คิดว่าดอกเบี้ยคงขึ้นได้ยากแล้วถามว่าเพราะอะไรก็เพราะ2ปัญหาก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของน้ำมันแล้วก็เรื่องของค่าเงินหยวนพอเป็นแบบนั้นเนี่ยตลาดก็เลยมองว่าโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
อืม อืม
ผลที่ตามมาเนี่ยนะครับก็คือตัวค่าเงินดอลลาร์ที่มันเคยแข็งค่าต่อเนื่องตอนนี้มันเริ่มอ่อนค่าลงบ้างนะครับ
ครับ
สรุปนะครับก็คือตัวดอกเบี้ยเฟดเนี่ยนะครับคิดว่าไม่น่าจะขึ้นได้เยอะนะครับผมคิดว่าอาจมีเซอร์ไพรส์นะครับ
อืม อาจจะขึ้นได้ช้าหรืออาจจะไม่ขึ้นในปีนี้
และอาจจะ ใช่ครับแต่ผมว่าไม่ถึงกับปรับลงนะครับแต่คิดว่าอาจจะไม่ขึ้นเป็นไปได้เหมือนกัน
อันนั้นก็เซอร์ไพรส์แล้ว เซอร์ไพรส์ที่ว่าคือปีนี้เฟดอาจจะไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยเลยก็ได้อย่างนั้นใช่ไหม
ถูกครับ
เอาละครับคงต้องขมวดแล้วล่ะครับจีนเนี่ยก็ยังคงน่าเป็นห่วงยังติดเครื่องหมาย question mark ส่วนน้ำมันก็ยังคงผันผวนล่ะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นะครับเนื่องจากข้อยุติก็ยังคงไม่มีจะคงหรือจะลดการผลิตไหมหรือว่าจะยังไงกันนะครับเช่นเดียวกับท่าทีของเฟดที่หลายฝ่ายก็เชื่อกันว่า
ครับ
โอกาสจะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ยก็น่าจะน้อยลงนะครับ ดังนั้นแล้วครับเจษถามตรงๆเลย เมื่อคู่เนี่ยมันเหมือนเป็นเทรนด์ใหญ่ใช่ไหมฮะ ทีนี้ขมวดมาลงเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนล่ะ
ครับ
ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องจีนทั้งเรื่องน้ำมัน
ครับ
ทั้งเรื่องเฟดของสหรัฐเนี่ยแล้วณขณะนี้เนี่ยเราควรจะลงทุนตรงไหนเพิ่มขึ้น เราควรจะลดการลงทุนตรงไหน
ครับ
เราควรจะเพิ่มการลงทุนตรงไหนธีมการลงทุนของ Infinity เนี่ยตอนนี้เนี่ยแนะนำลูกค้าแนะนำนักลงทุนยังไงครับเจษครับ
ครับก็โดยรวมนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดนะครับพอต้นปีเกิดความผันผวนช็อตแรกตั้งแต่สัปดาห์แรกถ้าเราจำกันได้เนี่ยเราก็เริ่มปรับสิ่งที่เราเริ่มกลับเข้าไปลงทุนคือแบ่งบางส่วนในพอร์ตเนี่ยไปลงในทองบ้างช่วงต้น
ไปเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในทองมากขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าในยามที่ตลาดผันผวนแบบนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยมันผันผวนส่วนหนึ่งเนี่ยคนก็จะมองหาที่ที่ปลอดภัยในการลงทุนขณะที่ทองเนี่ยนอกเหนือจากความเป็น safe haven หรือที่ปลอดภัยในการลงทุนเนี่ยผมเริ่มเห็นประเด็นบางอย่างอย่างเช่นถ้าเราดูย้อนกลับไป 6-7 เดือนเนี่ยพบการเคลื่อนไหวของแบงก์ชาติจีนแล้วก็รัสเซียนะครับรวมหัวกันซื้อทองตกเดือนหนึ่งประมาณ40ตันทุกเดือน
อ๋อที่มีข่าวว่าทั้งจีนกับรัสเซียเนี่ยแอบตุนทองอย่างต่อเนื่องไว้เนี่ย
นะครับ ถูกต้องครับ
โอ้มันก็มีความจริงมากขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เรื่องที่ 2ก็คือตัวความต้องการทองคำใน
โอ้
ETF อย่างกอง ETF ทองคำที่บ้านเราลงเยอะๆเนี่ยก็จะไปลงในกอง SPDR Gold ของประเทศอเมริกาหรือสิงคโปร์ปรากฏว่าในรอบ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการทองคำเนี่ยมันลงมาต่อเนื่องแต่เดือนมกราเดือนเดียวครั้งแรกนะครับที่มันมีความต้องการทองคำในกอง
ครับ
SPDR เพิ่มขึ้นถึง70ตันในเดือนเดียว
ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่มกราเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันเลยเริ่มสะท้อนว่าของที่ทุกคนไม่ได้สนใจมานานไม่เหลียวแลมานานติดทองกันมานานเนี่ยปรากฏว่าพอหลังจากเดือนมกรามาราคาทองก็ดีจากจุดต่ำสุดสูงขึ้นมาถึงประมาณ 10-15% แล้ว
เอางี้ละกันมุมมองของเจษเนี่ยทองคำเพียงแค่เป็นที่พักใจชั่วคราวหรือว่ามันจะเป็นสินทรัพย์ความหวังได้ในระยะกลางระยะยาว
นะครับ ผมคิดว่าปีนี้น่าสนใจนะครับล่าสุดเนี่ยต้นเดือนกุมภาพันธ์เราก็ปรับเพิ่มสัดส่วนในทองคำในโมเดลพอร์ตของ Infinity เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% ของพอร์ตแล้วเพราะว่า
เมื่อก่อนอยู่ประมาณ5ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ขณะเดียวกันในแง่ของเหมืองทองหรืออุปทานทองเนี่ยปีที่แล้วปรากฏว่าปรับลดลงถึง 10% เพราะว่าที่ผ่านมาทองมันลงตลอดจนเหมืองต่างๆก็เริ่มหยุดขุดหยุดผลิตกันไปพอสมควร
ครับ ครับ
อุปทานที่มันน้อยลงและอุปสงค์ที่มันเพิ่มขึ้น
ครับ
ประกอบกับปัจจัยความผันผวนของตลาดทั่วโลกเป็นตัวหนุนนะครับ
ครับ
รวมไปถึงดอลลาร์ด้วยถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยน้อยดอลลาร์อ่อนก็เอื้อกับทองด้วยและถ้าตลาดผันผวนแรงๆการลงทุนในทองตรงนี้จะช่วยรักษาพอร์ตได้ดีมากระดับหนึ่งครับ
ครับ Infinity ก็เลยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในทองคำจากเดิมเนี่ยแนะนำไว้ประมาณสัก 5% ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 10% นะครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างหุ้นล่ะเพิ่มหรือลงน้ำหนักตราสารหนี้ล่ะเพิ่มหรือลดน้ำหนักครับ
ครับผม ตัวหุ้นเนี่ยตอนนี้เราเหลือ 40% แล้วนะครับจากปลายปีที่แล้วที่ 2.5 ตอนนี้ตัวหุ้นเนี่ยเหลือแค่ 40% แล้วครับ
แล้ว
ในโมเดลพอร์ตทั้งหมดครับ
หุ้นเหลือ 40% นะครับ
ใช่ครับ
แล้วตราสารหนี้ล่ะครับ
ตราสารหนี้อยู่ 35% นะครับ แล้วเป็นทอง
35%
10% เป็นตัวกองอสังหา
ครับ
10% นะครับ
อืมนะ
แล้วก็จะเป็นตัว Thematic Fund ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับธีมของ Internet of Things อีก 5% ครับ
IoT ประมาณ 5% นะครับ
ใช่ครับ
ครบแล้วนะครับ
ถูกครับ
ก็เป็นอันว่าพอร์ตลงทุนล่าสุดนะครับ การจัดพอร์ตลงทุนล่าสุดตามสไตล์ของ Infinity เพื่อรับมือกับความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
หุ้นเนี่ยลดน้ำหนักการลงทุนลงมาเหลือ 40% นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนตราสารหนี้เนี่ยคงอยู่ที่ประมาณ 35% นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใกล้เคียงเดิมป่ะครับ
ใกล้เคียงเดิมแต่หุ้นนี่ลดลงมาพอสมควร
หุ้นลดลงเหลือ 40% ตราสารหนี้เนี่ยนะคงอยู่ประมาณ
ใช่ครับ
35%
ครับ
นะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนทองคำมาเป็น 10% นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนกองอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงอยู่แถวๆ 10% ส่วนอีก
ใช่ครับ
5% ที่เหลือเอาไว้หวือหวาหน่อยลงทุนอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Internet of Things นะครับ
ใช่ครับ
นี่คือพอร์ตการลงทุน 100% ในสไตล์ Infinity ในยามนี้นะครับ จะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับ นอกเหนือจาก Infinity นะครับ ณ วันนี้เรายังจับตัวแพลตฟอร์มของนักลงทุนรายใหญ่ แล้วผมก็ยังมีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ตั้งใจทำจริงๆนะครับ กับทางคุณแบงค์ชยนนท์นะครับ ก็คือ
ครับ
Finnomena นะครับ ซึ่ง
อืม
เราอยากจะให้ความรู้ปลดล็อกศักยภาพลงทุนของคนไทยนะครับ ให้ลงทุนกันเก่งขึ้น แล้วก็สามารถลงทุนได้เอง
อืม
เร็วๆนี้นะครับ เราก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นในช่วงปลายเดือนมีนาคม เราก็จะมีการจัดอีเวนต์ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์นะครับ น่าจะเป็นห้องประชุมใหญ่ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
ในการที่จะเป็นสำหรับ
อืม
beginner นะครับ ที่จะเริ่มต้นในการลงทุนก้าวแรกๆเลย คือเน้นว่าใครที่อาจจะยังไม่เคยลงทุนเลยฝากเงินอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะมาให้ความรู้กัน
ครับ
รวมไปถึงในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ เราจะมีจัดงานใหญ่เป็นงาน Grand Opening ของ
อืม
Finnomena
อื้อฮือ
งานนี้น่าจะจัดในโรงหนังนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านลองคอยติดตามกัน
ครับ
ตัวนั้นก็จะเป็นลักษณะของการให้ความรู้เรื่องการลงทุนแบบเต็มที่จัดเต็ม
ครับ
แล้วก็เตรียมมาอย่างเต็มที่นะครับ โดยหวังว่า
อา ครับ
ตัว Finnomena เนี่ยก็จะช่วยให้นักลงทุนเราๆเนี่ยนะครับ ได้แบบปลดล็อกศักยภาพ
ครับ
แล้วก็ลงทุนได้เองเลือกได้เอง เพราะว่าผมเชื่อเสมอว่าการลงทุนเนี่ยนะครับ
ครับ
การฟังคนอื่นมาเนี่ยโอกาสสำเร็จยากมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าวิธีเดียวที่จะสำเร็จได้คือควรจะต้องหาความรู้เองรู้เองแล้วก็
ครับ
ลงทุนโดยเลือกได้ด้วยตัวเองนะครับ
ครับเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยนะครับมีข้อเดียวจริงๆก็คือต้องลงมือทำหลังจากทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะครับ Finnomena ก็ช่วยเป็นเพื่อนที่ดีตลอดเส้นทางการลงทุนได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณเจษครับ
ได้ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับพี่ยุทธครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณเจษฎาสุขทิศกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนจากบลน.อินฟินิตินะครับ ถ้าใครทราบคำถามแล้ว แล้วฟังเมื่อสักครู่นี้ได้คำตอบแน่ๆเลยครับ ถ้าทราบคำตอบแล้วรีบส่งคำตอบมาเลยนะครับ ไปดูคำถามได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วเมื่อฟังเมื่อสักครู่นี้ได้คำตอบแล้ว ส่งคำตอบผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว ตามด้วยชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน ลุ้น 8 รางวัลประจำวันนี้นะครับ ทั้ง gift voucher ที่พักที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท gift voucher ไปรับประทานสเต็กที่ซิสเลอร์แล้วก็เป็นหนังสือด้านการลงทุนอีกมากมาย รวมทั้งสิ้น 8 รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้แหละครับ เอาละครับ คุณผู้ฟังครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงเป็นเงินเป็นทอง
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน